สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับ ช่องช่างบ๊อบซ่อมดัมซิ่งครับ วันนี้เราจะพามาดู วิธีการทำปีก slope ปุ้งกีแมคโครนะครับ ครับ เพื่อนมาชมครับ ง่ายๆครับ นี่ก็อยู่กับเจ้าคุณปู่นะครับ โคมัสุ พี ซี ร้อยครับคันนี้ครับ ติดสติ๊กเกอร์แคทนะครับ อืมครับเจ้า โอ้ ใช้งานได้ดีนะครับทีมงาน ปานวมครับ ครับพาเพื่อนมาดูนะครับ วิธีการทำครับ ง่ายๆครับ เราใช้เวลาไปครึ่งวันนะครับสองข้าง สองคนครับ ดูครับดู นี่นะครับช่างกำลังออกอยู่ครับ ดูใกล้นะครับ ตัวค้ำยันข้างหลังนะครับอันหนึ่งครับ ตัวกลางก็จับน็อตสามตัวครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ช่างก็บอกว่าเรียบร้อยครับ ไอ เดี๋ยวทาออกไอ้ข้างหลังหน่อยนึงนะลุง เดี๋ยวรอยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวหงายพุ่งกีแล้วออกข้างหลังนิดนึงครับ ครับ
เอาดินออกไปเททำไม
ก็ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามมันด้วยนะครับ
ทีหนึ่งอาทิตย์ทีหนึ่ง
ช่างบ๊อบซ่อมดัมซิ่งนะครับ